นิมนต์เลยหลวงพ่อ
มาทำ
เป็นยังไงบ้างหลวงพ่อ เข้ามาใกล้ๆเลยณเวลานี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็จะมาทำบุญร่วมสร้างศาลานะ ทำบุญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
สาธุโมทนาด้วยหลวงพ่อ สถานการณ์ชีวิตเป็นยังไงบ้างณเวลานี้ บำเพ็ญเจริญก้าวหน้า
ค่อยๆทำ
นะ
ค่อยๆทำ
ไม่ค่อยจะอาดีแล้ว
เริ่มเริ่มค่อยๆเริ่ม
ค่อยๆทำอ่ะ
ค่อยๆเริ่ม
ค่อยๆทำมาดีแล้วเพราะว่าเราก็เป็นไปตามธรรมชาติ หลวงพ่อจะทำในนามอะไรทำให้งานอะไร
งานสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
สาธุเทพเทวดาทั้งหลาย ได้โปรด มาเป็นสักขีพยานหลวงพ่อชื่ออะไร
ก็วิราชกับคณะมาด้วยกัน
พระอาจารย์วิราช
ร่วมร่วม
เจือพานิช
ครับ
ธรรมรงค์
เรียกชื่อ
ปัญจพงศ์ วิ
วิราช
ราช และคณะ ได้มาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม พาคนไปสู่พระนิพพาน ด้วยจตุปัจจัยรวมทั้งหมู่คณะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งจักรวาลอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ พระอรหันตุทุกพระองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดรับทราบอนุโมทนาประทานพรให้พระอาจารย์วิราชเจือพานิชนาธรรมรงค์ปัญจพงศ์วิราช และคณะมีแต่ความสุขความเจริญร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมั่งคั่งร่ำรวยสติปัญญาแหลมคมให้มีความผาสุกทั้งครอบครัวได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด เทวดารับทราบแล้วอ้าว พระอาจารย์มีคำถามอะไรวันนี้ แก้เอามาทำบุญพาญาติโยมมาทำบุญ โมทนาด้วย
แล้ว เมื่อคราวที่แล้วมาขอความรู้จากหลวงพ่อไปปฏิบัติไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง
มีมีพัฒนานิดหน่อยไหม
ก็เริ่มหัด
เริ่มหัดแต่ว่ารู้สึกสงบขึ้นนิดหน่อยไหมหลวงพ่อ
มันก็อย่างนั้นแหละครับ
มันยังเดิมๆอยู่ จัดตารางในการปฏิบัติยังไงหลวงพ่อ
เช้าเดิน
เช้า โอเค มันก็เป็นการพัฒนาไปแบบที่เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป สภาพจิตใจดีขึ้นหน่อยไหม สงบหน่อยไหมหรือเท่าเดิม
ดีขึ้น
ดีขึ้นหน่อยนะ
ขยันขยันทำมาขึ้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยได้ทำ
สาธุอ่า อ่าดีแล้ว ทุกอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยนะ มันเหมือนกับเรายก ยกเลย ยกไอ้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 ที่ชั่งน้ำหนักนี่แหละ ยกวันแรกมันก็ไม่เห็นอะไรหรอกยกไปสิบวันก็ไม่เห็นยกไปเดือนก็ไม่เห็นแต่คนอื่นก็จะเห็นว่ามันมีกล้ามขึ้นมาเอง แต่ตัวเราเองอะไม่รู้หรอก ตัวเราไม่รู้ว่าเรามีแรงหรือเปล่า โมทนาด้วยเดี๋ยว วันที่เขา เป็นรูปเป็นร่างแล้วช่วยติดตามมาฉลองกันหน่อย <laughs> มาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันมาช่วยกันอธิษฐานจิตหน่อย ขอจะได้มีคนพวกนี้จะได้ไปปฏิบัติไปใช้งานด้วย สาธุแล้วอันนี้มาด้วยกันเหรอมากับหลวงพ่อเหรอโมทนาด้วยโยมเอ๋ย ขอให้เธอมีความสุขความเจริญเทวดาคุ้มครอง เธอนี่เขาจะได้เป็นพระอริยะแล้วนะไปดูแลอย่างดี อ๋อเนื้อนาบุญนะขอบอก ไม่ธรรมดาหรอก ประเภทบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวดีเลยล่ะ เพราะคนมีอะไรเขาจะบอกไม่มีอะไร คนไม่มีอะไรจะบอกว่าเฮ้ยฉันมีอย่างนู้นอย่างนี้ นี่แหละคือพระแท้พระแท้จะบอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกนั่นแหละ สาธุโมทนาด้วยหลวงพ่อเออมียาหอม สุขภาพดีเปล่าตอนเนี้ย
ก็เริ่มดีขึ้นครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหมอ่าสาธุ หลวงพ่อมาเอาขอให้หายหลวงพ่อ ไอ้พวกนั้นเป็นไรเปล่า
น้ำมนต์ ไม่ได้
ขอบอก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ขอน้ำมนต์
สาธุน้ำมันต์ไปกินเยอะๆอามาเอายาหอมไปกินคนละสองห่อ กินแล้วจะมาเอาอีกไม่ได้นะ ขอบอก เอาหลวงพ่อเขาฉันแล้วเป็นไงอ่ะ
เพราะวัด
ดู
ถุงมาใส่
ดูดูหน้าตาสดใสเปล่าเปล่งปัง
ให้ไม่แดงผมไม่แดงก็ได้
เขาเรียกอะไรสมองโล่งโปร่ง ออร่าออก อ่ะใช้ป่าดูดิ
ค่ะ
เขาแข็งแรงที่นั่นบ่ล่ะ คือร่างกายสดใสอ่ะ
ค่ะ
สาธุไปกินดีกินได้ทุกคน ไม่เป็นอะไรก็กินได้เลื่อนลมจะดีนอนหลับ ไม่เป็นโรคหัวใจ ไม่เป็นโรคความดัน ไม่เป็นโรคเบาหวานถ้ากินนี่ไปนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นนั่นแหละสาธุ
ให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์รดน้ำมนต์
ขออะไร สาธุ
เอารถน้ำมนต์
ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ประทานพรด้วยมีความสุขความเจริญสมหวังทุกประการที่ปรารถนาพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดโชคดีโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยอ้าว มันมีความสุขทั้งครอบครัวแข็งแรงไม่มีโรคไม่มีภัย
นี่
มีสงด้วยเถิดอ่าเรียบร้อย
มาดีมา
อาบุญใดที่ทำมาขอให้พวกเธอมีส่วนแห่งบุญนี้ด้วย
โอเควันออก
ไป
ขอให้ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เจ็บไม่มีสิ่งใดทั้งหลายที่เป็นอัปมงคลเย็นตัวให้ออกไปให้มีแต่ความผาสุกความเจริญบุญบารมีเต็มเปี่ยมพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดเรียบร้อย หลวงพ่อไปเทใส่ แท้งใหญ่ๆก็ได้นะ และให้ชาวบ้านกินด้วย พวกที่แบบไปฉีดยามาทั้งหลายควรจะกินเขาจะได้
หลวงพ่อเจ้าขา ลืมยาหอม
ได้ขอยาหอมด้วยครับ
ซึ้งซึ้ง สาธุ